สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อ เพิ่ง เราเพิ่งกลับมาจาก การไปส่ง พัสดุ อ่า อีกแล้วนะคะวันนี้ คราวนี้เป็นอาหารนะคะ จริงๆเราก็ไม่ได้กะว่า จะ เอ่อ ออกไป รับงานหรอกค่ะวันนี้ แต่พอดีว่า เอ่อ มันมีงานงานหนึ่งอะนะคะ เด้งเข้ามาในตอนเช้าเลย ช่วงเช้าประมาณ แปดเก้า โมงเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นงานเก็บเงินสดด้วยนะคะงานนี้ เอ่อ แล้วก็ ที่เขาจะให้เราไปรับเนี่ย มันอยู่ตรงแถวๆบางลำพูอะค่ะ ถนนตะนาว ซึ่งเราคุ้นเคยเป็นอย่างดีอะนะคะ เราก็เลยเอาละค่ะ โทรไปเช็คก่อนเลยว่า เอ่อ สินค้าเป็นอะไรกันแน่ น้ำหนักแค่ไหน แล้วก็จะต้องมีการแบกหามอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็แจ้ง เอ่อ ตรงต้นทางเขาก็แจ้งกับเราว่า เอ่อ เป็นขนมอะนะคะ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะเลย แล้วก็ทางร้านเราเนี่ยจะมีพนักงานขนไปให้ด้วยค่ะ บริการเต็มที่ค่ะ ไปส่งที่รถเลยนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ่า โอเค แล้วก็ปลายทางก็คือถนนจรัญสนิทวงศ์ใช่ไหมคะ เราก็จำได้ว่า มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่จากตรงสะพานพระปิ่นเกล้านะคะ ก็ลงสะพานพระปิ่นเกล้าไป แล้วก็ อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะเจอเลยอะค่ะ ถนนจรัญสนิทวงศ์ โอเค เราก็ไปใช่ไหมคะ ก็ไป เอ่อ ที่ถนนตะนาว ตรงนั้นก็คือบริเวณแถวๆนั้นเขาเรียกบางลำพูอะค่ะ เราก็ไปถึงถนนตะนาวเนาะ แล้วก็เราก็ เอ่อ ดูส่องๆดูเลยค่ะว่า เอ๊ะ ตรง เอ่อ ห้องไหนมันจะเป็น ร้านขนมร้านของกินบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ นับห้องไปด้วยใช่ไหมคะ กันพลาด ถ้าเกิด เอ่อ เลยไปเนี่ยจะกลับมาแล้วมันยากอะค่ะ นั่นแหละค่ะ เราก็ อ่า เห็นแล้ว มันจะมี เอ่อ ตรงล็อกล็อกหนึ่งอะค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบรถประมาณ สองสาม คันจอดเรียงกันอยู่ เหมือนกับจะขนขึ้นขนลงขนของอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ อ่ะ ใช่หรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย เราก็ อ่ะ ไปจอด กลัวพลาดอะนะคะ เราก็เลยไปจอดต่อท้ายรถอีกคันหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งรถไอ้คันนั้นเป็นรถแวนนะคะ ก็คือเป็นรถของร้านเครื่องเงินตรงนั้นพอดีเลยอะค่ะ เราก็ ไปจอดต่อเขาเลยนะคะ เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เราก็ทำเป็นทำทีท่าว่าเปิดกระโปรงท้ายอะไรเงี้ยค่ะ ให้เขารู้ ให้เขารู้ว่าเราจะมารับของมาโหลดของอะไรเงี้ยค่ะ อ่า เราก็ไปถึงร้านขนมใช่ไหมคะ เขาก็ อ่า รู้แล้ว แล้วเขาก็ จัด เอ่อ พนักงาน น่าจะเป็นพนักงานพม่านะคะ มาขนของให้เราประมาณ สองสาม คนเลยค่ะ ก็คือขน ขนของแบบตั้งหน้าตั้งตาขนอย่างดีเลยค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียว แต่ว่าคือตอนที่เราบอกเขาเนี่ยระยะเวลากว่าที่เขาจะขนออกมานี่คือก็เสียเวลาไปประมาณสัก เอ่อ สิบ นาทีได้มั้งคะ เหมือนกับว่าจะต้องเตรียม จะต้องเช็ก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เป็นไร เพราะว่า เอ่อ มันจะเป็นเหมือนกับว่าตรงที่เราจอดอะ ถึงแม้ถนนมันจะเป็นถนนไม่ใหญ่นัก แต่ว่ามันจะมีรถจอดด้วยไงคะ ก็คือ สามสี่ คันจอดแออัดกันตรงนั้นเลยค่ะ ก็มันจะเหมือนกับว่าทำให้รถที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ยรู้ว่า อ่า ตรงนี้จะมีการขนของแบบอภิมหา อลังการเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นแต่ไกล อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะ ก็เลยจะได้แบบว่า เอ่อ ตีออกขวาได้สะดวก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เสร็จเราก็ให้เขาขนมาเสร็จแล้ว เราก็ เราก็รีบไป ใช่ไหมคะ ไป ตอนแรกก็คือขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้า แล้วก็ลงมา ใช่ไหมคะ เราก็ดู Google Map Map ไปด้วย แล้วก็ อ่า พยายามรำลึกความหลังไปด้วยนะคะว่า ถนนจรัญสนิทวงศ์เนี่ยมันต้องเลี้ยวตรงไหน อีกแล้วค่ะ ก็คือเราเลี้ยวผิด <chuckles> เราเลี้ยวผิดไปตรงแยกอรุณอมรินทร์อีกแล้ว แล้วเราก็ อันนี้คือเป็นความผิดของเราเอง เสียเวลานิดหนึ่ง ก็คือต้องวกกลับมาแล้วก็ไปตี เอ่อ เข้าแยกหน้า แยกใหญ่แยกหน้า ซึ่งเป็นแยก อ่า ถนนจรัญสนิทวงศ์อะนะคะ แล้วก็ โอเค เราก็ อ่า ไอ้ซอยที่เราจะต้องเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นซอยอีกฝั่งหนึ่ง เป็นฝั่งเลขคี่ ส่วนตอนที่เราเลี้ยวเข้าไปเนี่ย มันจะเป็นซอยฝั่งเลขคู่ เราก็ต้อง คือมันก็ลำบากนิดหนึ่งอะนะคะ ที่จะต้องดูถนนด้วย ดูมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ดูเลขซอยไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะ นึกสภาพออกใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ เราก็ อะ โชคดีว่า ไม่พลาดอะนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับรถแล้วก็เข้าไปในซอยถูก แต่ว่าปัญหาเกิดแล้วค่ะตรงนี้ ก็คือมันจะเป็นบ้านเลขที่ เลขที่หนึ่งใช่ไหมคะ เราก็กดกู Google Maps เข้าไปให้มันเหมือนกับว่านำทาง แต่ว่ายิ่งนำทาง คือเราเริ่มหลงค่ะ เพราะว่าไอ้ซอยซอยนั้นน่ะ ซอยจรัญสามสิบเจ็ดเนี่ย มันเป็นซอยที่แคบมาก แล้วมีวัด มีหมู่บ้าน มีบ้านคน มีอะไรอิเหละเขะขะ มีซอยย่อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ล่ะค่ะ ปัญหาเกิด เพราะว่าเราหาบ้านหลังนั้นไม่เจอค่ะ บ้านที่เราจะต้องไปส่งของ ส่งพวกขนม สี่ ลัง ห้า ลัง หก ลัง แล้วก็มีของย่อย ๆ อีกเนี่ยนะคะ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ อ่า ก่อนที่เราจะโทรหา ก็คือจริง ๆ แล้วโทรหา อ่า จุดปลายทางเป็นระยะ ๆ อยู่แล้วอะนะคะ แล้วก็มันจะมี มีครั้งหนึ่งที่เลี้ยวผิด เลี้ยวผิดแล้วก็คือเข้าไปนี่ซอยมันจะแคบลง ๆ เราก็เอาแล้วสิ เจอปัญหาเดิม คือซอกซอยในกรุงเทพนี่ไว้ใจไม่ได้นะคะ เห็นว่าปากซอยตรงตอนแรกที่เข้าไปมันกว้าง ใช่ไหมคะ แต่พอเข้าไปลึก ลึกเข้า ๆ ซอยมันจะแคบลงค่ะ แคบชนิดที่ว่าสวนกันไม่ได้ก็มีนะคะตรงเนี้ย อันนี้คือเป็นจุดบอดมากเลยค่ะ ส ที่เกิดสมมุติว่าเราจะเข้าไปในซอยที่ว่าเราไม่คุ้นเคยเนี่ย เสี่ยงมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยลำบากเลยค่ะ อย่างถ้าเป็นรถแบบ เอส ยู วี อะไรเงี้ยค่ะ ต่อ ท แต่พอดีว่ารถเราเนี่ยมันกลาง ๆ ค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก ก็คือพอจะไหวอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องระวังมากนะคะว่าจะแบบว่า <chuckles> ด้านซ้ายด้านขวา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่เราหลง ใช่ไหมคะ ก็มีคนที่แบบว่า เออ เขาเป็นชาวบ้านแถวนั้นน่ะค่ะ เขาก็แบบ เอ่อ ช่วยดูให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรอดไปที ใช่ไหมคะ แล้วก็เข้าไปตรงวัด เราจำชื่อวัดไม่ได้แล้วนะคะ ก็ คือเราโทรหาปลายทางหลายสายมากเลยค่ะ จนปลายทางโทรกลับเข้ามา ใช่ไหมคะ บอกว่า ถามเราว่า "เนี่ยอยู่ตรงไหนแล้ว?" อะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกว่า "เนี่ยค่ะ กำลังเลียบ เอ่อ เลียบกำแพงวัดอยู่นะ" เขาก็เลยบอกว่า "เนี่ยเลี้ยวมาด้านซ้ายนะ แล้วก็ตรงมาอีก" อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ โอเค เขาก็เริ่มจะรู้แล้ว เขาก็มารอหน้าบ้าน ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบ เออ เป็นบ้านหลังสีฟ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ โอ้โฮ <chuckles> กว่าจะหาบ้านหลังนั้นเจอนี่แบบ ใช้ได้เลยค่ะ เข้าไปลึกแล้วก็หลงทางด้วยค่ะ นี่แหละค่ะ อันเนี้ยคือต่อให้เราไม่ได้ไปส่งของที่ห้างที่มันหาที่จอดรถยาก ๆ คนแน่น ๆ อย่างพารากอน อย่างเงี้ย ก็จะเจอปัญหาอีกประเภทหนึ่ง ก็คือถ้าเข้าไปในซอยแล้ว ซอยด้านนอกกับด้านในเนี่ย ด้านนอกมันอาจจะกว้างหน่อย แต่ด้านในมันแคบลงเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย แล้วรถสวนลำบาก อย่างเงี้ย แล้ว เอ่อ คือ <chuckles> มันยากมากเลยค่ะ คือแบบเครียด มาก <chuckles> นี่แหละค่ะ ก็ คือเจอปัญหาหน้างานเราก็ต้องแก้ แก้ไขไปทีละเปราะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ ก็น่าสนุกอะนะคะ สำหรับคนที่เรียกว่า อะ อยากจะได้รายได้เสริมไม่มากก็น้อย ยังดีกว่าทิ้งรถไว้ที่บ้านเฉย ๆ อะนะคะ แล้วก็เราเพิ่งจะ